สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ข่อยสิมาแบบในในลุคอันข่อยสิมาเอ่อแนะนำวิธีการตัดผมเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นข่อยก็มัดมัดผมขึ้นจังซี่น่ะเฮ็ดจั่งใดเนาะสิได้เห็นเนาะมัดผมสองขึ้นจุกจังซี่เนาะอันนี้ข่อยสิเฮ็ดผมสั้นนะพี่น้องเอามาเบิ่งกันเลยค่ะว่าเฮาสิตัดจั่งใดเนาะ <laughs> ไปค่ะ โอเคค่ะ ทุลักทุเลหน่อยหนึ่งเด้อบัดนี้ <laughs> อันนี้คืออยู่ในห้องน้ำน่ะนะพี่น้อง โอ้บ่ได้โป้เด้อนี่ ใส่เสื้ออยู่เด้ นี่ข่อยสิมัดจุกแบบนี้เห็นบ่ข่อยสิมัดจุกแบบนี้สองข้าง พอเสร็จแล้วแนมเห็นบ่พี่น้องพอเสร็จแล้วข่อยสิตัดเลยบัดนี้ข่อยสิอาบน้ำนะข่อยก็เลยสิตัด อันนี้คือเราจะตัดผมเองนะคะ ด้วยกรรไกรเนี่ยจังซี่บ่แม่นกรรไกรใบมีดโกนเด้อขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> เห็นไหมเราไม่ต้องไปจ้างช่างเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดเองโลดช่างก็หายากพี่น้องช่างดู Denmark บ่ได้หาง่ายเด้หาง่ายอยู่แต่มันแพง <laughs> หาง่ายอยู่พี่น้องแต่มันแพงเห็นบ่ได้บ่เห็นนะอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องโทรศัพท์ข่อยเหี่ยทุลักทุเลเด้สิตัดสิเฮ็ดคลิปก็ได้โทรศัพท์ตกนี่คือแตกเปี้ยงเลยเด้อนั่นนี่ค่ะเห็นบ่บัดนี้เราก็มาเล็มเอาเสร็จแล้วส่ำนี้ล่ะเออหนีบมือเจ้าของซะเนาะนี่ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องอันข้างเทิงนี่เราก็ตัดเลยบ่ต้องไปเสียดายผมพี่น้องเดี๋ยวมันก็ยาวใหม่นี่เบิ่งแนมเห็นบ่ <laughs> ข่อยน่ะแนมเห็นบ่ <laughs> บ่แม่นพวกเจ้าแนมเห็นบ่ข่อยอะแนมเห็นบ่ <laughs> ซ้ำนี่พี่น้องเสร็จแล้วเห็นไหม ผมออกปกเยอะเลยเห็นบ่ เดี๋ยวเราค่อยเก็บเดี๋ยวเราค่อยมาอาบน้ำไปยังคือใส่เสื้อกล้ามเพราะว่ามันต้องอาบน้ำพี่น้องเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะร่วง โอ้อันอันนี้เฮียพี่น้องเห็นไหม ก็เอาออกไปเนี่ย เห็นไหม เป็นบอกพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเราไม่ต้องไปจ้างช่างเลยเห็นไหม สิ เห็นไหม สวยเลยเดี๋ยวค่อยไปอันอันก็เนี่ยล่ะเดี๋ยวค่อยไปอันอัน ตัดผมแป๊บนึงเนี่ยอันนี้ตรงนี้เขาก็เล่มเอาเด้อพี่น้องเห็นไหม เห็นนะเขาแนมเห็นเขาก็เล่มเอาเนี่ย ซ้ำนี่ค่ะสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะคุณจะเอาทรงไหนได้เลยเห็นไหมหรือจะเอาหน้าม้านี่ก็ได้ แต่เขาให้ข่อยเปิดหน้าผากว่าพี่น้อง เขาให้ข่อยเปิดหน้าผากเพราะว่าโงเ่เฮง เวลาข่อยเฮ็ดอันปิดหน้าผากบ่ได้อัน เงินไหลออกบ่นั่นแหม เพราะว่าเขาตลาดค้าช้อปปิ้งตลอด <laughs> เนาะ เห็นไหม บ่ต้องแก้ไขอีหยังเลยพี่น้องสวยเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ตัดงอนหน่อยนึง เราก็สามารถตัดออกได้ ทรงหนูแทะเห็นไหมโอ้ย ทรงหนูแทะก็งามเลยล่ะเห็นไหม อันข่อยข่อยเคยลงคลิปตัดคลิปเห็นผมให้ลูกสาวลูกสาวบอกแม่ไม่ตัดด้วยอีกแล้วพอนะ มันก็งามอยู่นั่นแหละแต่ว่าพอมันหังแซวจังซี้นะมันก็เลยย้านข่อยไปเลย ถ้าเกิดพอมันบ่แซวมันก็กล้าก็ตัดนำข่อยนั่นน่ะ อันเฮ็ดผมเฮ็ดสีผมมาพี่น้องข่อย เฮ็ดผมงอกบัดนี้ข่อยบ่เฮ็ดแล้วล่ะเพราะว่า เกิดอิหยังล่ะหัวข่อยมันเป็นแผลแหม แล้วบัดนี้สีผมมันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะอะ ได้ไหมคะ เห็นไหม สิตัดทรงนี้ก็ได้ส่วนมากข่อยก็จะไปทรงนี้แหละเปิดหน้าผากเอาเงินล้าน โอเคค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละนะตัดผมเองง่ายๆสวยไหมคะ สวยเลยเนาะ เดี๋ยวสิไปสระได้บัดเนี่ย อ่ะให้เบิ่ง หมุนหมุนช้าๆหมุนช้าๆ อันนี้คือบ่เห็นบ่บ่เห็นเจ้าของอีเด้อเนี่ยพี่น้องบ่เห็นบ่ทันเห็นเจ้าของเด้ให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆ ไปละค่ะบัดสวัสดีค่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ซอยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหม อันนี้บ่ได้ไดบ่ได้เป่าเนาะให้มันแห้งเอง เสร็จแล้วเห็นไหมสวยไหม เอ้ยพี่น้องได้อยู่นี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้มันฟูให้มันแห้งเองเนาะ ซ้ำนี่ค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เวลามันแห้งแล้วมันสิบานเพเยอะ <laughs> คือผมข่อยมันสิยักโศกเห็นไหม สวยไหม สวยอยู่นะคะ นี่ ได้อยู่ เห็นแล้วนะ